สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะวันนี้นะคะก็มาแจ้งข่าวสำหรับประกันรายได้ยางพาราเช่นเคยนะคะซึ่งก็มีการประกาศตามหาทายาทเกษตรกร 1.6 หมื่นรายนะคะตรวจสิทธิ์รับเงินประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะก็คือเงินชดเชยงวดที่1ถึงงวดที่4ด่วนเลยนะคะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามารับชมและก็รับฟังด้วยกันเลยนะคะแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะก่อนที่จะไปตามหาทายาทนะคะมาดูความคืบหน้าสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางกันต่อเลยนะคะสำหรับเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2563 ก็มีการเห็นชอบให้ดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่ 2 นะคะซึ่งทั้งบัตรสีเขียวแล้วก็บัตรสีชมพูมีพื้นที่ปลูกยาง ซึ่งแจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยางให้กับการยางแห่งประเทศไทยก็คือตั้งแต่ภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 นะคะซึ่งตอนนี้นะคะก็มีการจ่ายส่วนต่างมาแล้ว 4 งวดด้วยกันนะคะสำหรับคนที่ตกค้างก็เดี๋ยวรอวันที่ 5 มีนาคม 2564 นะคะซึ่งล่าสุดนะคะทางธนาคารธกส. ส่งรายชื่อเกษตรกรที่มีสิทธิ์เข้ารับเงินประกันรายได้ยางพาราชดเชยส่วนต่างงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 4 กลับคืนมาที่การยางแห่งประเทศไทยนะคะสาเหตุก็เพราะว่ามีทายาทรับเงินแทนหรือไม่อย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมกันเลยนะคะว่าจะเป็นอย่างไรใน 16,000 กว่ารายนี้นะคะซึ่งนายสุนทรรักรงค์นะคะกรรมการการยางแห่งประเทศไทยก็ได้เปิดเผยว่าจากกรณีเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่มีการขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยทั้งบัตรสีเขียวและก็บัตรสีชมพูซึ่งมีการเสียชีวิตก่อนวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 นะคะและก็ทายาทยังไม่มีการขอขึ้นทะเบียนและก็แจ้งข้อมูลใหม่นะคะหรือทายาทมามีการขึ้นทะเบียนหลังวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 กรณีข้างต้นนะคะทายาทมีสิทธิที่จะชอบด้วยกฎหมายในการขอรับสิทธิแทนในโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่ 2 ซึ่งจะโอนเงินเข้าบัญชีทายาทโดยตรงทั้งงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 4 เลยนะคะสำหรับในส่วนของกรณีที่เสียชีวิตป่วยติดคุกและก็อยู่ต่างประเทศและไม่มีบัญชีธนาคารธกส.หรือบัญชีมีปัญหารวมทั้ง2กรณีนี้นะคะเกษตรกรอยู่ที่ประมาณ 16,000 กว่ารายนะคะ ให้ทายาทรีบติดต่อการยางแห่งประเทศไทยเพื่อรับสิทธิ์แทนโดยด่วนด้วยนะคะสำหรับทายาทนะคะ ใครที่เจ้าของสวนเสียชีวิตหรือว่าติดคุกป่วยอะไรก็แล้วแต่อย่างที่กล่าวมานะคะ ขอให้ท่านไปขึ้นทะเบียนใหม่หรือว่าแจ้งข้อมูลใหม่ให้กับการยางแห่งประเทศไทยได้ทราบนะคะ เดี๋ยวท่านจะไม่ได้รับเงินส่วนต่างด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้รีบติดต่อการยางแห่งประเทศไทยโดยด่วนที่สุดเลยนะคะ ถ้าใครทราบว่าเป็นหนึ่งใน 16,000 กว่ารายนี้นะคะ